Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลประจำเดือน มกราคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีตุลด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูในส่วนของความรักการงานการเงินนะคะ รวมถึงเรื่องทั่วๆไปให้กับชาวราศีตุลด้วยนะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลเนาะ ไพ่ไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครนะคะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ โอเค เราจะมาดูในส่วนแรกคือในอดีตก่อนนะ ไพ่ในอดีตใบแรกของคุณนะคะ The Chariot สี่เหรียญ อัศวินถือเหรียญ King of Pentacles และก็สองไม้นะคะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะที่เราจับได้คือไพ่ The Chariot นั่นเอง ส่วนตัวไพ่ The Chariot เองนั้นนะ มันเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ รู้สึกว่าในอดีตนั้นนะ มีชาวราศีกะ เอ่อ ราศีตุลนะคะ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ นะ ใน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ หรือว่าในขณะนี้คุณก็ยังคบหากันอยู่นะ อันนี้ก็มีหลายๆท่านเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ ในตัวอดีตนั้นนะ สำหรับชาวราศีตุลเองนะ พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไร เวลาทำงานคุณก็มีความกระตือรือร้นเอาใจใส่มีความรับผิดชอบดีในเรื่องของการทำงาน ในทุกๆเรื่องที่คุณได้รับมอบหมายนะ บางทีคุณจะอารมณ์ขึ้นๆลงๆหน่อยนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางทีก็ดีดีดีใจหาย บางทีก็ร้ายร้ายลึก นะนะ อารมณ์มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ และคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ราศีตุลนะในอดีตที่ผ่านมา มองมองดูแล้วมีคนมาชอบคุณนี่เยอะนะ มีคนมาจีบคุณก็เยอะเช่นเดียวกันนะ หรือบางทีอาจจะมีคนแอบแอบแอบชอบแต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวตน อย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะ สำหรับชาวราศีตุลนะ ต่อมานะคะ ไพ่สี่เหรียญนะ สำหรับไพ่สี่เหรียญแล้วคืออ่านตรงไปตรงมาเลยนะคะ ก็คือ มันมีความรู้สึกกักความสัมพันธ์ มันมีความรู้สึกหึงหวง มันมีความรู้สึกยังหวงก้างอยู่นะ ถ้าเป็นใครนะคะ ชาวราศีตุล หรืออาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เนาะ ที่ยังรู้สึกมีความหึงหวง มีความหวงก้างอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วสักระยะหนึ่งหรือยังไงก็ตามเนาะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังรู้สึกหึงหวงนะ อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ไม่ขาดเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่ายังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่ายังอยากกักความสัมพันธ์ ยังอยากเก็บคนคนนั้นไว้เป็นของของตัวเองอยู่ประมาณนี้นะคะ ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากปล่อยใครไปทั้งนั้นนะคะ จากที่ดูดูในไพ่นะ มีการพูดคุยหรือคบหาดูใจแบบ ซ้อนซ่อนเงื่อนมากนะคะ น่าจะมี สามถึงสี่ คนด้วยซ้ำไปนะ สำหรับในตัวไพ่ใบนี้นะคะ ที่บอกเนาะ อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ โอเค ไพ่ใบต่อมาคืออัศวินถือ เหรียญนะ สำหรับไพ่อัศวินถือเหรียญนั้นนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลเองนั้นนะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ การได้ออกไปนอกสถานที่บางคนจะ ออกไปสัญจรหรือว่าไปทำกิจกรรมข้างนอก หรือว่า มันต้องมีการได้เดินสายนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของคุณ การทำงานของคุณจะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคนที่ทำงานนอกสถานที่หรือจะจำเป็นจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร เดินทางนะคะ มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงาน การทำงานของคุณก็เป็นไปอย่างราบรื่น แล้วเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มากกว่าคนที่ทำงานอยู่กับที่เนาะ โอเค ไพ่ใบต่อมาคือ King of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ King of Pentacles เองนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลในอดีตนั้นนะ มีเจ้านายนะคะ ที่เป็นผู้ชายนะ ให้การสนับสนุนดูแลและ support นะ เขามองดูการทำงานของคุณตลอดนะ ว่าคุณทำงานนั้น เป็นยังไงบ้างนะ ในอยู่ในสายตาของเขาตลอดว่างั้นเหอะนะ คนที่มีเจ้านายเป็นผู้ชายนะคะ อายุประมาณวัยกลางคนขึ้นไป หรืออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะ เขา จะให้การสนับสนุน เขาจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะ อันนี้คือตัวไพ่ อ่านให้กับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบต่อมานะ ไพ่ใบสุดท้ายสำหรับ ในอดีตชาวราศีตุลนะ ก็คือสอง ไม้นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่สองไม้มันรู้สึกว่า คุณมีการรอคอยอะไรหรือเปล่าเนาะ ในการที่คุณรอคอยครั้งนี้นะบางคนอาจจะไปสมัครงานไว้นะคะ แล้วก็รอให้เขาจะเรียกตัวหรือว่ารอผลตอบรับนะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันว่าคุณจะได้สองที่ พร้อมๆกันแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกที่จะอยู่กับ ที่ไหนนะคะมันจะ มีสองที่นะคะที่ อยากจะให้คุณร่วมงานด้วยเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีตุลนะว่าอยากจะ ทำงานร่วมกับบริษัทไหน ร่วมกับที่ไหนมากกว่ากันเนาะ มันก็มีข่าวดีในเรื่องของการไปสมัครงานไว้แล้วแล้วเขาจะติดต่อมานะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีตุลนะคะ ราศีตุลในช่วงปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะคะยังขึ้น King of Pentacles เหมือนเดิมเนาะเจ้านายก็ยังให้การสนับสนุนชาวราศีตุลอยู่ ด้วยดีนะในปัจจุบันนะคะ หรือคนที่กำลังจะไปสมัครงานหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะจะได้รับการแบบตอบรับแล้วก็รู้สึกว่าเจ้านายของคุณน่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะ เขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะบางทีเขาก็มีความเอ็นดูให้กับคุณนะ Judgment แล้วก็สองไม้นะคะไพ่สองไม้ขึ้นอีกแล้วเนาะ ต่อมา Queen of Pentacles และใบสุดท้ายคือเจ็ดเหรียญนะคะ โอเค อย่างที่เราบอกบอกไปแล้วนะมันก็ยังมีการแบบ ได้รับการ support จากเจ้านายที่ดีอยู่นะถือว่าชาวราศีตุลนั้นยังมีความโชคดีในเรื่องของการมีเจ้านายที่ดีคอย support คอยช่วยเหลือคุณนะคะไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดขาดตกบกพร่องสิ่งใดนะคุณสามารถปรึกษาเขาได้ทุกอย่างนะ นะคะปรึกษาเขาได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะในเรื่องงานเรื่อง ส่วนตัวเรื่องอะไรเขาพอช่วยได้เขาก็ช่วยคุณนะเพราะว่าเขามีความเอ็นดูให้กับชาวราศีตุลนะ ส่วนไพ่ Judgment นะมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือจะมีการพูดคุยหรือตกลงกันว่าเราควรที่จะ อยู่ในสถานะไหนกันนะสำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่คนคุยกันหรือว่าอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนะ ก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นให้มัน มีความผูกพันหรือมีความสำคัญกันมากขึ้นนะไพ่ใบนี้มันแสดงถึงการมีข้อตกลงร่วมกันจะพูดคุยกันนะ เพื่อให้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคไพ่ใบต่อมาคือไพ่สองไม้นะคะยังขึ้นไพ่สองไม้อยู่เนาะยัง หมายถึงว่าคุณก็ยังไม่สามารถเลือกได้เนาะในตอนนี้นะ เอ่อก็เหมือนว่าถ้าเขาติดต่อคุณกลับมาเนาะสมมุติว่าสองที่นะที่ทำงานคุณก็ จะมองไปถึงอนาคตว่าในอนาคตองค์กรนั้นจะ คุณสามารถอยู่ร่วมกันกับองค์กรนั้นได้หรือไม่เนาะเพื่อนร่วมงานดีไหมนะคะ บริบทของบริษัทนั้นเข้ากับการทำงานของคุณหรือไม่นะคุณมองไป ในหลายๆเรื่องนะถือได้ว่าคุณเป็นคนที่รอบคอบคนหนึ่งนะ ก่อนที่จะเลือกว่าตัวเองนั้นจะ ลงเอยหรือว่าจะไปทำงานที่ไหนนะ สำหรับตัวไพ่ใบนี้มันยังแสดงถึงความรักของชาวราศีตุลด้วยนะ มันมีความรัก เหมือนคนสองคนที่คอยอยู่เคียงข้างชาวราศีตุลนะ ในขณะนี้นะคะมีคนที่ อยากจะอยู่เคียงข้างและคอย support ชาวราศีตุลนะ อีกคนนึงคุณอาจจะเป็นคนที่ เพื่อนหรือคนที่คุณรู้จักนั้นน่ะ รู้จักกับ คนรักคนนี้ของคุณเป็นอย่างดีนะ แต่กับอีกคนนึงเขาคอยอยู่เคียงข้างคุณเขาคอยให้กำลังใจคุณนะแต่คุณก็ไม่ได้เปิดเผยหรือไม่ได้บอกกับเพื่อนหรือไม่ได้บอกกับครอบครัวว่าคุณก็มีอีกคนนึง อะไรประมาณนี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าอีกคนนึงนะเป็นหน้าฉาก ก็เหมือนว่าคบอย่างเปิดเผยนะอีกคนนึงก็ อยู่เคียงข้างคุณคอย support คุณตลอดไม่เคยหนีหายจากคุณไปไหนเนาะ ก็เหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันเหมือนเพื่อนที่รู้ใจว่างั้นเถอะนะอีกคนนึงนะคะไพ่มันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาคือ Queen of Pentacles นะคนที่มีเจ้านายนะ ชาวราศีตุลทำไมโชคดีจังเลยนะคะมีเจ้านายทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ คอย support คุณนะไม่ว่าคุณจะเป็น ลูกน้องแล้วก็มีเจ้านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะเขาเอ็นดูคุณนะในการทำงานชาวราศีตุลเวลาทำงานนั้นทำงานอย่างละเอียดอ่อนนะมีความเสมอภาคให้กับทุกๆคนนะคะในเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เจ้านาย มองเห็นในศักยภาพการทำงานของคุณนะ แล้วเขาพยายามที่จะ support นะพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะช่วยเหลือคุณตลอดคุณมีอะไรคุณสามารถไปปรึกษาเขาได้นะ ทั้งเจ้านายที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะถือว่าชาวราศีตุลนั้นมีความโชคดีมาก นะคะในช่วงนี้นะ ต่อมาคือไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ สำหรับตัวไพ่เจ็ดเหรียญเองนั้นนะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลมีความรอบคอบนะ คิดรอบคอบวิเคราะห์นะบางทีคุณก็อาจจะคิดมากไปนิดนึงนะกว่าจะใช้จ่ายเงินแต่ละบาทนะเงินแต่ละบาทกว่าจะออกจากกระเป๋าคุณได้นั้น มันต้องมีความคุ้มค่ากับคุณกับสิ่งที่คุณจะต้องใช้เงินซื้อนะ ถ้าสมมุติว่าสิ่งนี้มันยังไม่จำเป็นชาวราศีตุล ยังไม่อยากจะควักเงินออกจากกระเป๋านะในช่วงนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะอ่าเป็นคนที่คิดรอบคอบในการใช้เงินเป็นคนที่เก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ เอ่อเงินทุกบาททุกสตางค์ของชาวราศีตุลได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะอันนี้มีความน่าภาคภูมิใจมากนะชาวราศีตุลภาคภูมิใจในเงินก้อนนี้ของคุณมากนะคะ และไพ่ใบนี้นะถ้าเป็นความรักของชาวราศีตุลนะคะมันก็จะออก ประมาณว่าชาวราศีราศีตุลก็พยายามที่จะประเมินสถานการณ์ความรักอยู่นะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ มันได้ไพ่ Judgment ด้วยนั้นหมายความว่าคุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีขึ้นไปได้กว่าเดิมหรือเปล่านะ มันจึงมีการจะต้องพูดคุยกันตกลงกันนั่นเองนะอันนี้คือไพ่ ราศีตุลในปัจจุบันนะคะ ต่อมาเราจะขอเปิดไพ่ในอนาคตให้กับชาวราศีตุลนะ ว่าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในอนาคตนะ มีใครคนใดคนหนึ่งเดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้นะ แล้วก็เจ็ดถ้วย The Empress เจ็ดดาบ และก็ Knight of Wands นะคะ ได้ไพ่ Major Arcana สองใบด้วยกันนะในอนาคตสำหรับชาวราศีตุลนะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกกันนะ สำหรับไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลหรือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่พยายามที่จะเดินหันหลัง ให้กับความรักครั้งนี้นะถึงแม้ว่าความรักนั้นจะรักจะยังมีเขาอยู่เต็มหัวใจก็ตามนะมันยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่แน่ใจนะถึงแม้จะรักถึงแม้จะรู้สึกดีแค่ไหนมันก็ต้อง หันหลังนะ นะ ทำไมถึงหันหลังก็เพราะว่า เขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ คุณเคยทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมองไม่เห็นคุณค่านะ คุณเลยกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากขึ้นนะนี่คือความหมายของตัวไพ่ใบนี้นะคะ ใบต่อมานะคะคือ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะไพ่ถ้วยคือไพ่แสดงถึงความรู้สึกของชาวราศี ตุลนะคะบางคนอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรถอยากจะมีรถใหม่สักคันหนึ่งอยากจะมีบ้านใหม่อยากจะสร้างบ้านใหม่อยากจะมี ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะบางบางทีตอนนี้คุณอาจจะมีความเพ้อฝันยังมีความฝันนะความฝันของชาวราศีตุลในช่วงนี้จะเป็นความฝันที่สวยงามมากนะคะ คุณอยู่ในโลกของความฝันนะคะในช่วงนี้ก็จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความเพ้อฝันที่สวยจังเลยนะคะโลกของคุณสวยมากนะ อ่า แต่นะคะถ้าคุณอยากจะให้ความฝันหรือความคิดทุกอย่างที่คุณเคยวางแผนไว้นี่นะคะ มันเป็นความจริงคุณต้องลงมือทำนะเพราะว่าถ้าคุณลงมือทำคุณได้สิ่งนั้นมาแน่นอนนะเพราะว่าโดยปกติแล้วชาวราศีตุลจะเป็นคนที่ชอบวางแผนนะว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้วางแผนวาดฝันไว้ก่อนว่าอยากจะมีสิ่งนั้นแล้วก็ทำตามแผนนะอันนี้ทำให้ชาวราศีตุลจะประสบความสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คาดหวังไว้ นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็อารมณ์ประมาณว่า แอบชอบใครอยู่นะในช่วงนี้นะคะราศีตุลหรือ ใครบางคนนะคะแอบชอบชาวราศีตุลอยู่ในขณะนี้แต่เขาไม่บอกคุณนะ มันอยู่อารมณ์ของห้วงความเพ้อฝัน เพ้อฝันว่าเออได้ ได้คุยกันได้รู้จักกันอะไรประมาณนี้แต่ในช่วงนี้ยังไม่เปิดเผยตัวตนนะ มีคนแอบชอบชาวราศีตุลอยู่หรือชาวราศีตุลไปแอบชอบเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาไพ่ The Empress นะ สำหรับตัวไพ่ The Empress เองนั้นนะมันคือแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลนะในอนาคตคุณจะมีความเป็นแม่หรือมีความเป็นพ่อสูงมากนะคะ เออบางทีนะคนรักของคุณหรือแฟนของคุณนี่อาจจะบอกกับคุณเลยนะคะบอกอย่างนี้เลยนะว่า นี่ฉันมีแฟนหรือฉันมีแม่กันแน่อะไรประมาณนี้นะคะฉันมีแฟนหรือฉันมีพ่อกันแน่อะไรประมาณนี้เขาจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วบางทีเขาก็พูดออกมาอย่างนี้นะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณนี่ทำตัวเหมือนเป็นพ่อหรือว่าทำตัวเหมือนเป็นแม่เขามากเกินไปเนาะ อืม แต่ด้วยความที่คุณหวังดีกับเขานะด้วยความที่คุณอาจจะบางทีคุณอาจจะ จู้จี้กับเขาไปบ้างเนาะอาจจะขี้บ่นไปบ้างเนาะแต่สำหรับเป็นผู้หญิงชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะ นะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะ ชาวราศีตุลในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์สูงมากนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะตั้งครรภ์สำหรับบางคนที่แต่งงานแล้วคาดหวังแล้วก็อยากจะมีลูกนะคะ คุณเป็นไปได้สูงว่าคุณจะมีการตั้งครรภ์นะคะ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ มันมีผลถึง สาม เดือนด้วยกันนะ มกรากุมภามีนาเนาะ นะ คุณจะมีข่าวดีแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่รอคอย แต่สำหรับคนที่ไม่ได้รอคอยหรือว่าบางคนอาจจะ มีแค่เป็นแฟนกันหรือคบกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะเกิดการพลาดได้ นะคะ พลาดในการตั้งครรภ์ได้ง่ายๆนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแสดงถึงการตั้งครรภ์ได้เนาะ อันนี้คือคำเตือนก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่เจ็ดดาบเนาะสำหรับไพ่เจ็ดดาบก็คือแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลเองนั้นนะคะ ในช่วงนี้จะโดนนินทานะคะ เพราะว่าคุณทำงานหรือว่ารับผิดชอบงานเนี่ยเก่งไปหมดทุกอย่างนะ ทำงานก็เก่งนะ ราศีตุลในช่วงนี้จะโดนเพื่อนร่วมงานอิจฉานะ บางทีอาจจะขโมยผลงานของคุณ แล้วก็ ไปเอาหน้ากับเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะ และก็ไพ่ใบนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ต่อหน้าดีดีนะคะ แต่ลับหลังนี่ร้ายมากนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นประมาณบุคลิกของคนที่กระล่อนปิ้นป้อนตอแหลนะ มาครบเลยนะ คนที่กลับกรอกนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ บุคลิกของเขานะ ขอให้ระมัดระวังบุคคลคนคนนี้ไว้ดีๆนะ บางทีคนคนนี้อาจจะปากหวานพูดดีต่อหน้าของคุณ แต่ลับหลังเขาอาจจะนินทาคุณ เขาอาจจะ ตอแหลปิ้นป้อนไม่จริงใจนะ อันนี้ก็คือคำเตือนของอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ ที่อ่านจากตัวไพ่นะ แล้วไพ่ใบนี้นะ ถ้าอ่านในเรื่องความรักนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า จะมีการลักลอบแอบคบหากันนะ อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเนาะ ที่มีการแอบคุยหรือแอบคบหากัน กับบุคคลที่สามหรือมือที่สามอยู่เนาะ มันก็เป็นไปได้นะ ต่อมานะคะคือไพ่ Knight of Wands สำหรับตัวไพ่ Knight of Wands เองนั้นนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลนะ มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความรับผิดชอบสูงมากนะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าโฟกัสในการทำงานบางทีนอนก็ไม่ค่อยหลับเนาะ เพราะว่ากังวลในการทำงานนะ แต่คุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นหัวหน้าฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะ สำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็จะเป็นประมาณว่าอาจจะมีคนเข้ามา ตกหลุมรักคุณกระทันหัน หรือว่าอาจจะสารภาพรักกับคุณตรงๆนะคะ คุณก็เตรียมตัวไว้ก็แล้วกันนะ เขาก็แอบชอบคุณมานานเนาะ แอบแอบดูมองอยู่มานานอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลก่อนเนาะ Eight of Pentacles สามดาบแล้วก็ไพ่ The Emperor ด้วยนะ สำหรับไพ่ Eight of Pentacles นะ แสดงถึงความ โชคดีของชาวราศีตุลในอนาคตที่จะถึงนี้นะ ไพ่มันมีผล สาม เดือนด้วยกันเนาะ มกรากุมภามีนานะ คุณจะได้ของขวัญที่ถูกใจนะ สำหรับชาวราศีตุลหรือจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะ คุณมีความคาดหวังในเงินก้อนนี้นะ คุณก็จะได้เงินก้อนนี้สมปรารถนาคุณนะคะ ขอให้คุณสมหวังนะสำหรับชาวราศีตุลนะ ถ้าคุณเสี่ยงโชคหรืออะไรเงี้ย คุณก็มีโอกาสที่จะ มีโชคลาภเข้ามาเช่นเดียวกันนะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่สามดาบนะ รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกของกลิ่นอาย ความรู้สึกของรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณอาจจะโดนหลอกนะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณไปเป็นมือที่สามของเขา หรือคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวคุณนั้นแอบโดนคบซ้อนอยู่นะ มันมีกลิ่นอายของรักสามเศร้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ดูดีๆด้วยก็แล้วกันเนาะ มันได้ทั้งไพ่เจ็ดดาบด้วยเนาะ จะมีโอกาสว่าคนปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ นะคะ ก่อนจะคบใครก็ดูดีๆนะคะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ The Emperor นะ เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะ มีชาวราศีตุลไม่น้อยนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษก็ได้นะ สำหรับตัวไพ่นี้นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณจะได้คบกับคนที่มี อายุมากกว่าคุณนะ เขาเป็นมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละนะคะ บางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิก เขาอาจจะบังคับคุณไปบ้างเนาะ ก็ด้วยความที่เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ขอให้คุณเข้าใจเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ เป็นไปได้สูงว่าเขาจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ นะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ